สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โอ้ยเดินทางกันไปอีกแล้วพรทิพย์ไม่มีคนอยู่บ้านเลยทีนี้ ไม่มีช้างอยู่บ้านสักเชือกเลย เดินทางไปวังทะลุอีกแล้วพรทิพย์กับพลายโค้กนะคะ เบื่อควานโอ๊ตมากเลย ไม่มีช้างอยู่บ้านแก้มบุ๋มก็เหงาอีกแล้ว เอาช้างไปปล่อยปลาอีกแล้ว
แม่คะแล้วแม่ได้สดเหรอ
ไม่อะสวัสดีก่อนถ่ายคลิปค่ะ
ไม่ดูก่อน
อ่า เอาทำไม
อยากไล่สดอ่ะ
อะ ทำยังไงนี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีสวยๆหน่อย นี่หนูมาทำหน้าอึ่งอ่างใส่อีกแล้ว ดูแก้มบุ๋มพรทิพย์จะไปแล้วนุ่น ฮะอยากให้พรทิพย์ไปอยู่วังทะลุไหมนี่ อยากให้อ้าวแล้วที่บ้านไม่เหงาบ่
ไม่เหงา
ไม่เหงา
เพราะว่ามัวแต่ร้องร้องเขา
อะไรนะ
ไม่พูดไม่มัวแต่ร้อง
โอ้อยู่บ้านพรทิพย์มีแต่ร้อง
ไม่เหมือนนก
เอา <laughs> โอ้ยพรทิพย์เอ้ยน้องแก้มบุ๋มเขาว่าอยู่บ้านมีแต่ร้องไปอยู่วังทะลุก็ไปอยู่เหอะเขาว่า
ไม่เหมือนไก่ด้วย
โอ้ย
ไก่ไม่ร้อง ไก่ไม่ร้อง อืมอืมอืมมาเลยอื
เออทำไมเสียงดัง
ม
หนวกหู
ร้องสีดำ
หนวกหูด้วย
ร้องเสียงเออ
อื เวลาตัวเองร้องหนวกหูไหมล่ะคิดว่าคนอื่นเขาหนวกหูไหม
เดี๋ยวไปเอาหวังกับตาเลย
เอา <laughs> คิดคิดว่าพรทิพย์เขาหนวกหูไหมเวลาตัวเองร้องไห้น่ะ ฮะ
นอ
เออ ยืนตรงนี้แม่ถ่ายรูปให้ก่อน นี่แม่ถ่ายรูปหน้าปกให้ก่อน ถอยไปอีกถอย ถอยไป ยิ้มด้วย <laughs> เอาตัวไหนมาอุ้มมา เร็วๆพรทิพย์จะไปแล้ว
แป๊บนึงจุดที่
ฮะ เออ พรทิพย์อยู่บ้านร้องไห้หนวกหูเสียงดังเขาว่า ไปแล้วนุ่นเขาไปแล้ว เออเบื่อมากเลย ช้างคนอื่นเขามีแต่อยู่บ้านเองช้างตัวเองไปอยู่แต่วังทะลุ มีช้างไหนอยู่บ้านมีเพื่อนคุย แก้มบุ๋มฮะ
นี่ไปไทย ไปตุกปุ้ยมา
<laughs> ใส่กระสอบย่างนะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ พา พลายโคกกับ พาพลายโค้กกับพังพรทิพย์นะครับ ลงสู่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับ หรือที่เรียกกันว่าวางทะลุนะครับ เพราะอยู่ที่บ้านหลายวันแล้วนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี้แหละครับ เสร็จภารกิจการทำงาน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะพาลงที่แม่น้ำครับ อยู่ใกล้แม่น้ำเป็นหลักนะครับ ช่วงนี้ครับ อากาศร้อน สงสารเขานะครับ ร้อนมากนะครับ ถึงจะมีโลง โลงช้างให้ยืนก็ยังร้อนนะครับ ลงน้ำทั้งวันนะครับ ก็คิดเห็นความสงสารของเขานะครับ ร้อนมากครับ ก็เลยคิดว่าให้อยู่ใกล้น้ำดีที่สุดครับ มีโคลนให้เล่นนะครับ ครับ ระยะทางได้ครึ่งทางแล้วนะครับ มาจากบ้าน มาจากบ้านก็ประมาณสี่กิโลได้นะครับ ก็เดินชิวๆนะครับ เรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบร้อนนะครับ เดินสบายๆนะครับ ทริปของเราครับ ก็ยังเดินปกติ บางทีก็มี ขัดยืนบ้างนะครับ ก็ปล่อยเดินแบบธรรมชาติไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ เดินแบบเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ตื่นแต่เช้าจะได้ไม่ร้อนนะครับ ตอนที่เอ้ย เราเน้น เน้นน้ำเป็นหลักนะครับ ช่วงนี้ครับ เราก็จะมีอาหาร มาให้นะครับ มาเสิร์ฟถึงที่นะครับ มาใส่น้ำมาใส่โคลนเป็นเป็นหลักนะครับ ช่วงหน้าร้อนเราต้องเข้าใจนะครับ อ่อนไหวตามความรู้สึกของเขานะครับ บางที เห็นแล้วก็รู้สึกเรา ไม่ค่อยอันนี้นะครับ รู้สึกไม่ค่อย อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆน้ำอยู่ใกล้โคลนครับ สบาย น้ำดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนครับ มีอะไรมากนะครับ เน้นให้เขาเป็นหลักครับ สบายสบาย ช่วงกลางวันนี้หญ้าไม่ค่อยกินก็ได้นะครับ แต่ให้มีน้ำอยู่ มีโคลนให้เล่นนั้น ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ช่วงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนร้อนมากๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศด้านล่างอีกครับเงาโค้งเอา โอ้โหโอ้โหเย่โห ดุน ดุน เออ มาเฮ้ยเดินเว้ย เฮ้ย โอ้ยไป อืม นี่นะครับ บรรยากาศ ช่วงเช้าไม่ร้อนนะครับ ถ้าปล่อยเดินเชือกเดียวนี่ไม่ได้นะครับ นี่ถือว่ามีพ่วงกับพังพรทิพย์เราก็เลยปล่อยได้เฮ้ยเสือ ชะงัก ได้ยินเสียงพูดนะครับเออ ยี่เนาะเออเดินไป เออ นี่นะครับ เดี๋ยวตามต่อที่วังทะลุกันเลยนะครับใกล้แม่น้ำนะครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับนี่ ด้านหน้าครับด้านหน้าครับ จุดมุ่งหมายนะครับด้านหน้า ถึงบริเวณที่ มีน้ำที่ต้องการแล้วนะครับที่เดิมนั่นนะครับบริเวณ วังทะลุนะครับ รู้สึกก็จะเหนื่อยๆนิดๆนะครับ มา พรทิพย์เอ้ยถึงแล้วพรทิพย์ ถึงน้ำถึงโคลนแล้วนะคะ ครับบรรยากาศ ฝั่งขวานี่จะเป็น บริเวณที่เขาไลฟ์สดนะครับ เราก็จะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับ คือพื้นที่ของเรานะครับฝั่งซ้ายครับฝั่งขวานี่พื้นที่เขาถูกยึดแล้วครับปีที่แล้วเราก็อยู่บริเวณนั้นนะครับ ปีที่แล้วปีที่นี้ก็เลยย้ายหลักแหล่งมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ คนละที่กันครับ บรรยากาศดีต่อ ดีต่อสุขภาพนะครับ นี่นะครับ อาศัยการเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับถึงจะอยู่ด้วยกันนะครับ คนช้างป่านะครับถึงจะไปด้วยกันได้นะครับ วิถีชีวิต เลี้ยงช้างแบบพอเพียงนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ชอบเลี้ยงช้างแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับอยู่แบบธรรมชาติเน้นธรรมชาติเป็นหลักนะครับ สุขภาพกายสุขภาพใจเขาก็จะดีด้วยนะครับ ระยะทางไม่ใช่ปัญหาในการพาเดินมานะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยครับหน้าจอโทรศัพท์ โดนแสงนี้ไปเลยนะครับมัวเลย อะไรไม่เห็นเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้เรื่อยมา เออ บริเวณด้านหน้านี้จะเป็นที่ของบางทีก็สองสามวันจะพาพลาย พ่อใหญ่สิริมงคลกับพังวาสนาออกมากินหญ้ากินอ้อยนะครับ แล้วก็จะพาไปฝั่งนู้นครับตอนนี้ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาเหมือนกันครับเสร็จธุระจากตรงนี้ก่อนนะครับมวยเป็นคนจูกัด โอ้โหเร็วลูกกัด กัดเพื่อกันวางงาน ยิบห้าเนี่ยวะ ตัว ไอ้มาจ้าดงวาเกละกัด เอ้ยไม่นี่ ไปเจ็บลงโตลบ่อีเนาะ เอาเวลาไม่ ดูเวลาไม่เห็นเลย นี่นะครับหอบหญ้าไปด้วยนะครับ มาแล้วครับถึงน้ำถึงท่าเรียบร้อยอุดมสมบูรณ์นะครับ เฮ้ย นี่ครับบรรยากาศ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโอ้โห นางเล่นแล้วครับนางเล่นแล้ว เช็คโคลนไม่ได้เลยนะครับมามามาเดี๋ยวเขาเล่นอุ้ย เอ้ยเดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้เล่น เดี๋ยวสปาโคลนเต็มที่ทั้งวัน มันก็จะดีแบบอย่างนะครับอยู่ใกล้น้ำใกล้โคลนนะครับ พลายสมใจก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับพลายสมใจ ฝั่งนี้ครับ พลายสมใจไม่รู้หายตกมันยังครับไม่ได้ไปดูหลายวันแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ